สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสำหรับผู้ที่กำลังติดตามช่องคัมภีร์หมากฮอสนะครับ วันนี้ก็ มีโอกาสดีนะครับมาตอบคำถามให้กับผู้ติดตามที่สอบถามเข้ามาแก้เกม กองโจรเดินก่อนนะครับพอดีเขาไปเดินกองโจรเดินก่อนมาเนาะ ผู้ติดตามที่อยู่ในกลุ่มของ หมากฮอสไทยบ้านอีสานอินดี้เรานี่แหละครับนะครับใครสนใจก็ยินดีต้อนรับนะครับสมาชิก เข้ากลุ่มใน แก๊งกวนสำหรับคนที่ชอบหมากฮอสนะครับก็เดินไปเดินมาอย่างนี้เนาะกองโจรเดินก่อนแล้วก็ขึ้นมุมไปแล้วเขาเข้ามานี่ แล้วเขาก็ไปนี่แล้วเขาก็เจ็ดมาสิบเอ็ดเสร็จแล้วเราก็ต่อไปจริงๆตรงเนี้ย มันเดินได้สองทางนะครับตามตำราส่วนใหญ่จะยี่สิบสองมาสิบแปดแต่ผม อ ชอบตัวนี้มันแปลกดีนะครับยี่สิบสามมาสิบแปดต่อเข้ามาแล้วก็หลบไปทางนี้นะครับทีนี้ คำถามก็คือกรณีที่เขาเดินสามมาเจ็ดเราจะแก้ตรงไหนนะครับ สามมาเจ็ดก็ให้เราเดินสิบเจ็ด สิบสี่นะครับ สิบเจ็ด สิบสี่เขาอ่าหลังจากนี้ก็จะมีหลายๆแยกออกแตกออกมานะครับ ก็จะมี สิบเอ็ด สิบหกก่อนเนาะ สิบเอ็ด สิบหกเราก็ขึ้นสามสิบ ยี่สิบหกนะครับ แปด สิบสองเตรียมตั้งต่อเราก็ขึ้นยี่สิบแปด ยี่สิบสี่เราจะไปนี่นะครับที่เขาต่อเข้ามาเราขึ้นยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ไม่ให้เขาต่อได้ พอยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ทีนี้เขาสิบหก ยี่สิบ สิบหก ยี่สิบเรายี่สิบหก ยี่สิบสามนะครับต่อไว้นะครับ กินไปหมายเลขยี่สิบสี่ เขาสิบสอง สิบหกนะครับ สิบสอง สิบหกเรา สิบสี่ไปเก้านะครับ มานี่ไม่ได้เพราะว่าเราจะต่อเขาฮอตก็เลยเจ็ดมาสิบเอ็ดนะครับ เจ็ดมาสิบเอ็ดปุ๊บเราก็เก้าไปห้านะครับ เก้าไปห้าทีนี้เขาเดิน เก้าไปห้าเสร็จแล้วเขาเดินสองมาหก ขวางทางเราไว้นะครับ ขวางทางเราไว้ตรงนี้สองมาหก ทีนี้เราเดินสามสองมายี่สิบเจ็ดนะครับ เขาสิบหก ยี่สิบ เรา ยี่สิบสาม สิบเก้านะครับ ยี่สิบสาม สิบเก้าเขาสิบห้า สิบแปด เราสิบเก้า สิบห้าเขาสิบเอ็ด สิบหกนะครับหนีกันไปเรื่อยๆสิบห้า สิบเอ็ด สิบห้า สิบเอ็ด สิบแปด ยี่สิบสามต่อตัด กินมาตรงหมายเลขยี่สิบเจ็ด สิบเอ็ดไปเจ็ดนะครับสิบเอ็ดไปเจ็ดยี่สิบเจ็ดมาสามสิบเอ็ดเพราะว่ามานี่เข้านี่ไม่ได้ เข้านี่ไม่ได้เพราะเราจะเข้านี่นะครับ ก็เลยต้องเข้าหมายเลขสามสิบเอ็ด เจ็ดมาสองเลือกกินหนึ่ง สิบหกมายี่สิบเราก็กินไปหนึ่งนะครับ กินไปหนึ่งทีนี้ สามเอ็ดมายี่สิบสองไล่เรานะครับ สิบแปด สิบสี่ สิบแปด สิบสี่ก็ ยี่สิบสอง สิบเจ็ดไล่กินฟรีนะครับเราก็เก้าไปหกให้เลือกกิน ถ้าเขากินมานี้เขาแพ้นะครับอ่าเขาก็ต้องกินทางเบี้ยเนาะกินมาทางนี้ เรากินตกไปนี่ปุ๊บ เราก็ห้าไปหนึ่ง ห้าไปหนึ่งเขาสามมาสิบสองเตรียมมาฆ่าฮอต เราก็สิบสามไปเก้าถ้าอยากเสมอก็ฆ่าซะนะครับอันนี้ก็จะเสมอกันนะครับอันนี้เป็นแต้มแรกเลย ที่จะเสมอกันนะครับ โอเคเดี๋ยวดูแยกช็อตต่อมานะครับ หลังจากที่ เขาเดิน แปดมาสิบสองเรายี่สิบแปดไปยี่สิบสี่เนาะไม่ให้เขาต่อนะครับ สิบหกมายี่สิบ เรายี่สิบหกยี่สิบสามต่อออกไปอย่างนี้นะครับกินมาตัวเป็นเลขยี่สิบสี่ทีนี้เขาขึ้น เมื่อกี้เข้ามานี่เนาะทีนี้เขาขึ้นสิบห้ามาสิบแปด เรายี่สิบสี่ไปสิบเก้านะครับกิน ตัวไปหมายเลขยี่สิบสามนะครับ ทีนี้ เจ็ดมาสิบเอ็ด ยี่สิบสามสิบแปดนะครับ สิบเอ็ดสิบหกสิบเก้าสิบห้านะครับหนีออกไป สิบหกสิบเก้า สิบห้ามาสิบ นะครับสิบห้ามาสิบขวางทางไว้สิบเก้ายี่สิบสาม สิบสี่มาเก้านะครับ ยี่สิบสามยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามยี่สิบเจ็ดเราเก้าไปหกเราต่อเข้าฮอตพูดง่ายๆนะครับ ทีนี้ สิบสองสิบหก สิบสองสิบหกปุ๊บหกมาสองเข้ากิน สิบหกยี่สิบ สิบมาเจ็ดยี่สิบยี่สิบสี่ เจ็ดมาสามดูเหมือนเราจะเร็วกว่านะครับยี่สิบเจ็ดมาสามสิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ดมาสามสิบเอ็ดปุ๊บเราสองมา สองมาสิบสามนะครับ สองมาสิบสาม พอเราสองมาสิบสามปุ๊บ เขายี่สิบสี่มายี่สิบแปดเพื่อที่จะเข้าฮอตนะครับ เรา สามมายี่สิบสองต่อฮอตเลย ทีนี้เขาเข้าไม่ได้ มานี่ก็จับนี่ หรือถ้ามานี่ก็จับนี่แพ้เลยนะครับตัวนี้ก็จะแพ้ไป นะครับอันนี้สองแยกแรกเนาะ พอดีจะตอบคำถามส่วนตัวก็ได้นะครับแต่อยากให้หลายๆท่านได้ความรู้ในแนวนี้นะครับก็เลย ยินดีที่จะนี่มานะครับโอเคมาถึงแยกนี้โอ้ผมถอยมาไกลเกินนะครับ ต่อเข้ามาปุ๊บ กินแตกออกมาเราหลบมานี่เขาขึ้นสามมาเจ็ดเราก็ไปสิบเจ็ดเป็นสิบสี่นะครับ เจ็ดสิบสี่เขาสิบเอ็ดมาสิบหกนะครับ เราสามสิบยี่สิบหก เขาแปดสิบสองเรายี่สิบแปดไปยี่สิบสี่นะครับยี่สิบแปดยี่สิบสี่ทีนี้เขาขึ้นสิบหกสิบเก้าบ้างสิบหกสิบเก้าเราก็สามสองยี่สิบแปดอุดไว้นะครับ อุดไว้ เอ่อ สิบห้ามาสิบแปดแบบนี้นะครับสิบห้ามาสิบแปดแบบนี้แล้วก็ยี่ เรากินเข้าไปสิบแปดยี่เอ่อสิบแปดยี่สิบสอง สิบแปดยี่สิบสองเราก็กินไปนี่ปุ๊บเขาก็เหวี่ยงสองพูดง่ายๆ ทีนี้ทำให้เราไปกระจุกอยู่ตรงนู้นนะครับไปตรงหมายเลขสิบแปด ทีนี้เราขึ้นสิบเจ็ดสิบสี่ สิบแปดยี่สิบสองนะครับ สิบสี่ไปสิบยี่สิบสองยี่สิบห้าต่างฝ่ายต่างแข่งกันเข้าฮอตนะครับแต่เขาเสียเปรียบเพราะว่าเขาเหลือน้อยกว่านะครับ สิบสามไปเก้าเราพยายามจูงกันไปเข้าฮอต ยี่สิบห้ามาสามสิบนะครับ เก้าไปหก สิบสองมาสิบหก สามเอ็ดยี่สิบเจ็ดนะครับ เพราะว่าถ้ามันนี่มานี่ปุ๊บแพ้เลยนะครับเราดันอย่างนี้ เราดันอย่างนี้เราดันอย่างนี้เนี่ยเขาแพ้เลยนะครับถ้าเขาเดินเบี้ยเนาะ ถ้าเขาจะมานี่เขาเดินเบี้ยทีนี้เขาเดินสามสิบมายี่สิบห้าก่อนเพราะว่าเดินมานี่ก็ไม่ได้อีกแหละ เดินสามสิบมายี่สิบห้าเท่านั้นนะครับ พอเขาเดินสามสิบยี่สิบห้าแล้วก็เดินยี่สิบเจ็ดยี่สิบสาม กดดันไปอีกนะครับเขายี่สิบห้ามาแปดเพื่อให้ข้ามเส้นอันตรายไปซะ เราก็หกไปสองเข้ากินนะครับหกไปสองเข้ากิน ทีนี้ พอเดินหกไปสองเขาก็เดิน ถ้าเขาเข้ากินด้วยไม่ได้เขาแพ้นะครับเพราะว่าเขากินปุ๊บเราต่อเลย เขากินด้วยไม่ได้จังหวะนี้กินด้วยไม่ได้ก็เลยต้องเดินสิบหกยี่สิบ สิบหกยี่สิบเรายี่สิบสามไปสิบเก้านะครับ ยี่สิบสามสิบเก้ายี่สิบยี่สิบสี่ ยี่สิบยี่สิบสี่เราเดินสิบเก้าสิบห้ากินคนละตัวอันนี้ เดินความได้เปรียบเยอะเลยนะครับ ทีนี้ สิบแปดมาแปด ไม่มีตัวเดินละ สองมายี่สิบนะครับ สองมายี่สิบแปดมาสี่ อ่าถ้า ถ้าเข้ากินนี่ ทีนี้ถ้าเข้าถ้าเข้ากินนี่ปุ๊บก็ เดินไหนดีเอ่ย ถ้าเข้ากินนี่ปุ๊บก็เดินให้กินสองเลยอันนี้ก็ชนะนะครับ ตัวนี้มายี่สิบสองมายี่สิบเนาะ เดินสองมายี่สิบทีนี้ เขาเดินแปดไปสี่ทีนี้ แปดไปสี่สิบไปเจ็ดนะครับ สิบไปเจ็ดสี่มาสิบแปด อันนี้แพ้อยู่แล้วนะครับเจ็ดไปสองอันนี้เรียบร้อยละแพ้แล้วนะครับตัวนี้ สิบแปดไปไหนดี สิบแปดไปห้าแล้วกันตัวที่โดนฆ่าน้อยที่สุด สองมาสิบเอ็ดนะครับ สองมาสิบเอ็ดห้ามาสามสองแล้วกันหนีหนีการฆ่ามาอีกนะครับ ห้ามาสามสอง สิบเอ็ดมา สิบห้าขวางเบี้ยไว้ หนึ่งมาห้านะครับ หนึ่งมาห้าปุ๊บ สิบห้ามาหกขวางทางเบี้ยไว้ เดินมานี่ไม่ได้สามสองมาสิบสี่เท่านั้น มานี่ก็ไม่ได้โดนกินมานี่ก็โดนต่อมานี่ก็โดนต่อ มานี่ก็ไม่ได้มานี่ก็โดนต่ออยู่ดีอันนี้ก็เรียบร้อยแพ้ไปนะครับโอเคนี่ก็จะแพ้ไป โอเคนี่คือแนวทางคร่าวๆนะครับสำหรับตัวนี้ กองโจรอาจจะจุกจิกนิดนึงนะครับแต้มกองโจรเนี่ยแต่ถ้าเล่นได้ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับถ้า เล่นได้เอาขึ้นไปปุ๊บเราก็ต่อเหมือนเดิมนะครับ โอเคสิบยี่สิบสองไปสิบเจ็ดสามมาเจ็ด สิบเจ็ดสิบสี่นะครับ ทีนี้แปดมาสิบสองสมมติว่าเขาแปดมาสิบสองเราก็ ยี่สิบแปดยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบแปดยี่สิบสี่ สิบสองมาสิบหกนะครับ สิบสี่ไปเก้าครับ สิบหกสิบเก้า สิบหกสิบเก้าเราเดินสามสองยี่สิบแปดนะครับ สิบเก้า ยี่สิบสามกดดันเราเข้ามาอีกนะครับ ยี่สิบสี่ สิบเก้าต่อออกไป นะครับต่อออกไปตัวนี้ เจ็ดมาสิบ ก็ไม่มีตัวเดินแล้วเนาะอันนี้ก็กินฟรีอันนี้ก็หลบเข้าฮอตอันนี้ก็ต่อเข้าฮอตอันนี้ก็กินสองอันนี้ก็กินหนึ่งก็ต้องเดินเจ็ดมาสิบเท่านั้นนะครับ พอเจ็ดมาสิบปุ๊บเราก็เก้าไปหกซะก็ต่อเข้าฮอตง่ายๆนะครับ ทีนี้ สิบเอ็ด สิบห้า สิบเก้า สิบหกนะครับ สิบห้า สิบเก้า หกไปสองนะครับ สิบเก้า ยี่สิบสี่ สองไปหกกินสองนะครับ สองไปหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปดให้กินหนึ่งแล้วก็ ยี่สิบแปด สามสอง สิบห้ามาสิบเก้าก็กินหนึ่งซะนะครับสิบห้า สิบเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ดเส้นให้กิน สามสองไปยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบเรียบร้อยอันนี้แพ้เลยนะครับ ก็อันนี้บอกเป็นทิศทางนะครับ สามมาเจ็ด สิบเจ็ด สิบสี่นะครับ แปดมาสิบสอง แปดมาสิบสอง ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ สิบสอง สิบหก สิบสี่มาเก้านะครับ สิบหก ยี่สิบอ่าสิบหก ยี่สิบบ้างอีกแยกหนึ่งสามเอ็ด ยี่สิบเจ็ดอุดซะนะครับ สิบเอ็ด สิบหกเตรียมจะมาบี้กิน สามสิบมายี่สิบหก สิบหก สิบเก้า สามสอง ยี่สิบแปดไม่ให้กินฟรีนะครับ เจ็ดมาสิบเอ็ดเพราะว่าถ้าถ้าเจ็ดมานี่เราก็ต่อเข้าฮอตเนาะก็เลยเจ็ดมาสิบเอ็ด เจ็ดมาสิบเอ็ด เก้าไปห้านะครับ เก้าไปห้า สองมาหกเหมือนเดิมคล้ายๆเดิมแต้มเดิมนะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามเส้นเส้นทีนี้สลับกันกินนะครับ สลับกันกินไปหรือหรือถ้าสมมุติว่า เขาไม่สองมาหกเขาเดินมานี่ปุ๊บเราก็ไปดดกดดันตัวนี้เลยหรือว่า จะไปตัวนี้ก็ได้นะครับอันนี้ยิ่งกดดันได้ดีกว่า หรือว่าตัวนี้ดีกว่าครับตัวนี้ดีกว่าเขาเขาจะได้ออกมานี่ พอเขาออกมานี่ปุ๊บเราก็ เข้าทางนี้อันนี้ได้เปรียบเยอะเลยนะครับโอเคแต่ว่าแต้มนี้ก็ต้อง เขาต้องเดินมาตัวนี้ดีกว่าเพื่อเพื่อสลับตัวนี้แล้วอย่างน้อยๆก็มีโอกาสเข้าฮอตก็คือตัวนี้มีโอกาสเข้าฮอตนะครับ พอเรากินไปตกหมายเลขเจ็ด เขาก็เข้าฮอตสามสองนะครับหมายเลขสามสอง ทีนี้ พอเขาหมายเลขสามสองปุ๊บเราก็ ยี่สิบหก ยี่สิบสองก่อนนะครับ สิบห้า สิบเก้า เจ็ดมาสองนะครับเจ็ดมาสอง หกมาสิบ หกมาสิบ สองมายี่ขวางทางตัวนี้ไว้ สิบเก้า ยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบ สิบหก ยี่สิบ สิบหก ปุ๊บยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ดเนาะไม่ให้กินฟรี อ่า ยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ด สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด สามเอ็ดนะครับพอยี่สิบเจ็ดมาสามเอ็ดปุ๊บ เราก็ยี่สิบไปเจ็ดนะครับ เข้ากินสองซะ ตัวนี้ก็จะแพ้ไปนะครับ เพราะว่าเราเหลืออีกเยอะเลยเขาเหลือแค่สองตัวแล้วก็มีสิทธิ์ เขาเดินมาเบี้ยตัวนี้ก็มีสิทธิ์ขึ้นจากมาค้ำตัวนี้ไล่ไปเข้าฮอตเรื่อยๆได้เลยนะครับสำหรับช็อตนี้ ทีนี้เราก็มาดูแยกอื่นๆบ้างนะครับแยก ตัวที่ว่า ทิศทางการเดินน่าจะมีตัวอื่นๆบ้างนะครับเรามาเริ่มที่ตรงแยกใหญ่ อพอกินเสร็จเนาะ เราไปนี่ เขาขึ้นสามมาเจ็ด สิบเจ็ด สิบสี่ สิบเจ็ด สิบสี่แล้วทีนี้สมมุติว่าเขาเดินสิบห้ามาสิบแปด สิบห้ามาสิบแปดแล้วก็ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ สิบเอ็ด สิบห้า สามเอ็ด ยี่สิบหกนะครับ สามเอ็ด ยี่สิบหกปุ๊บ เขาต่อเจ็ดมาสิบอย่างนี้นะครับเจ็ดมาสิบเราก็ลงไป สิบสามมาเก้าเขาก็ร่มเนาะร่มตัวนี้นะครับถ้าเราไม่ลงไปก็เสียเปรียบนะครับก็ จำเป็นต้องลงนะครับเราก็ต่อไปซะ อันนี้ก็แข่งกันเข้าฮอตนะครับก็เสมอจะเสมอกันไปเพราะว่า ตัวนี้ก็จะตึงกันอยู่อย่างนี้ก็ไม่มีทางที่จะออกไปได้นะครับถ้าเอาเราออกไปเราก็แพ้นะครับ โอเคนี่ก็จะเสมอกันไปนะครับ กินมาปุ๊บไป สามมาเจ็ดสิบเจ็ดสิบสี่นะครับ สิบห้าสิบแปด ยี่สิบแปดยี่สิบสี่ ทีนี้สิบแปดยี่สิบสองบ้างลงกดมาดูตัวนี้ยี่สิบสี่สิบเก้านะครับเราก็ขึ้นไปเหมือนกันแปดสิบสอง แปดสิบสองปุ๊บก็สิบสี่ไปเก้านะครับ มานี่ไม่ได้เพราะเราจะต่อเข้าฮอตก็เลยเดินสิบเอ็ดมาสิบหก สิบเอ็ดสิบหกสิบเก้าสิบห้านะครับสิบหกสิบเก้า เก้าไปหก อ่าเก้าไปหกกินยังไงก็สลับไปสลับมาอยู่ดีก็กินหนึ่งมาสิบ ก็สลับกันไปก็สลับกันมาก็จะกินไปลงที่เดิมนี่แหละครับ ตรงหมายเลขหก สิบเก้ายี่สิบสาม หกมาสองเลื่อนมานี่ไม่ได้เพราะเราจะกินสามนะครับหนึ่งสองสามเลย เลื่อนมาไม่ได้ ถ้าเราหกมาสองปุ๊บเขาก็ต้องเจ็ดมาสิบหนีก่อน พอเจ็ดมาสิบเราก็สองมาสิบเอ็ดอันนี้ก็เรียบร้อยนะครับนี่ก็จะชนะไป นะครับน่าจะพอเข้าใจแล้วนะครับทีนี้ กินมาเราย้อนมาที่เดิมก่อนสิบเจ็ด สิบสี่ สามมาเจ็ดนะครับผมจะเจาะอยู่แต้มเดียวนะครับเพราะว่าเป็นแต้มคำถามเลย สิบเจ็ด สิบสี่อันนี้ทีนี้เดินสิบห้ามาสิบเก้าบ้าง สิบห้า สิบเก้า สามสิบ ยี่สิบหกนะครับ สิบเอ็ด สิบห้า สิบเอ็ด สิบห้า สามสองมายี่สิบเจ็ดนะครับ สามสอง ยี่สิบเจ็ด สิบห้ามาสิบแปด สิบห้ามาสิบแปดเราอย่ายิงสองนะครับเพราะเราเราจะโดนสองคืนเพราะตกนี่ปุ๊บเขาก็จะเหวี่ยงสิบมาเจ็ดเหมือนกันเราอย่ายิงสองนะครับ เราเดินสิบสี่ไปเก้าก่อนหลบเข้ามุมก่อน สิบสี่ไปเก้าเขาเดินสิบเก้ามายี่สิบสามเขาจะต้องเส้นเราแล้วก็หนีมาเข้าฮอตยี่สิบสอง สิบแปดมายี่สิบสองเราก็เดินสิบเก้ามาสิบหกนะครับ สิบเก้ามาสิบหกทีนี้ตัวนี้มันจะมีอยู่สองจังหวะก็คือ จังหวะที่เราเดินสิบเก้ามาสิบหกเขาจะเดินแปดมาสิบสองหรือว่าเขาจะเดินยี่สิบสองมายี่สิบห้าเอาแปดมาสิบสองก่อน แปดมาสิบสองเราก็เดิน เก้าไปหกนะครับ เก้าไปหกตัวนี้จะกินตัวไหนก่อนก็ช่างจะกินตัวนี้ก่อนหรือกินตัวนี้ ก่อนหรือกินตัวนี้ก่อนแล้วเราก็มาลองรับตัวนี้อยู่ดีนะครับ หรือแม้กระทั่งว่าเขากิน เขากินหนึ่งมาสิบก่อนหนึ่งมาสิบก่อนเราก็มาลองรับตัวนี้อยู่ดีนะครับ กลายเป็นว่าก็กินช็อปไปช็อปมาแล้วก็เดินสิบ กินสิบสามไปหกเหมือนเดิมนะครับ ยี่สิบสองมายี่สิบห้า ยี่สิบสองยี่สิบห้าแล้วก็หกไปหนึ่งนะครับเราอย่าหกไปสองก็พอหกไปหนึ่งยี่สิบห้ายี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบห้ายี่สิบเก้าปุ๊บ หนึ่งมาสิบเก้า หนึ่งมาสิบเก้าขวางทางมาทางนี้นะครับ ยี่สิบเก้ายี่สิบห้านะครับ ยี่สิบเก้ามายี่สิบห้าทีนี้ ยี่สิบเก้ายี่สิบห้าปุ๊บเราเดินยี่สิบแปดยี่สิบสี่เราจะเพิ่งไปไล่กินนะครับ เจ็ดมาสิบเอ็ด เจ็ดมาสิบเอ็ดยี่สิบสี่ไปยี่สิบ ยี่สิบห้ายี่สิบเอ็ดเตรียมค่าฮอตเรา สิบเก้ามาสามสิบหนีมาก่อนนะครับ สิบเก้ามาสามสิบ ยี่สิบเอ็ดไปสามนะครับ ยี่สิบไปสาม สามเอ็ดไปยี่สิบหก สามเอ็ดยี่สิบหกสิบเอ็ดสิบห้านะครับเริ่มลงมาแล้ว ยี่สิบสิบหกนะครับยี่สิบสิบหกสิบห้าสิบเก้า สิบห้ามาสิบเก้าปุ๊บก็ สิบหกมาสิบเอ็ด สิบหกมาสิบเอ็ดปุ๊บสิบเก้ามายี่สิบสี่จะมาเข้าฮอตเราก็ต่ออย่างนี้นะครับแล้วเราก็ต่อไว้ เข้าไม่ได้นะครับพอมานี่ปุ๊บเราก็มานี่เลยแต่ผมจะไม่เดินเดี๋ยวเกมมันจะหยุดนะครับ อ่าเมื่อกี้ช็อตที่ว่าเขาเลือกกินเนาะเขาเลือกเดินเนาะ อ่า ทีนี้สมมติเมื่อกี้เขาเดินสิบแปดมาสิบสองใช่ไหมทีนี้เขาเดินยี่สิบสองมายี่สิบห้าเราจะเดินตัวไหนยี่สิบสองมายี่สิบห้าให้เราเบียดเข้ากินนะครับเขาก็ต้องเดินแปดมาสิบเอ็ด สิบสองไปแปดนะครับ ยี่สิบห้ายี่สิบเก้า ยี่สิบห้ายี่สิบเก้ายี่สิบเจ็ดยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบสี่ แล้วก็เดินยี่สิบเก้ามาสิบแปดมาไล่กินเรานะครับ ยี่สิบเก้ามาสิบแปดเราก็เก้าไปหกนะครับ เก้าไปหกปุ๊บเขาก็กิน สองมาเก้าอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บไปปุ๊บมากินมาหนึ่งมาสิบอย่างนี้เราก็แปดไปสี่เข้าเข้ากินสองนะครับแปดไปสี่ สมมติว่าเขาอุดนี่เขาก็โดนต่อเนาะ อุดนี่ก็โดนต่อ เขาจะอุดไหนดี อ่าเราแปดไปสี่เขาก็ต้อง อุดอุดไหนก็ไม่ได้นะครับอุดนี้ก็โดนโดนหมด อุดนี้ก็โดนต่อหมด ก็เลยต้องสิบ สิบแปดขึ้นมายี่สิบเก้าอย่างนี้นะครับ สิบแปดขึ้นมายี่สิบเก้าปุ๊บเราก็สี่ไปหก แล้วเขาก็ต่อไว้อันนี้ก็ชนะนะครับยังไงก็ชนะครับมันตกมาเลข ยี่สิบสี่ไปสิบเก้าแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเพราะว่า เรามีสามต่อแล้วก็ดึงยาวไปเรื่อยๆ ทีนี้เราก็มาจะมากระจกสมมติว่าเขาดึงเนาะเอาเดินไปให้ดูเลยแล้วกันนะครับอย่าให้เขาจับกินฟรีได้ก็พอนะครับ อย่าให้เขาจับกินฟรีได้ก็พอ เราก็ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ไปอย่างนี้เขาก็ต้องห่วงทางใดทางหนึ่งนะนะครับ พอมาถ้ามาอยู่เกิดมาอยู่อย่างนี้เราก็เส้นซะ จบ เข้าฮอตได้ก็ชนะแล้วนะครับโอเคนี่ก็จะชนะไปอ่ะนะครับจบคำถามสำหรับ ตัว โจรก่อนนะครับแต่พอดีผมเห็นมีสมาชิกคุยกันในห้องแชทนะครับ สมาชิกของกลุ่มฮอตไทยบ้านอีสานอินดี้แล้วผมขออนุญาต ตอบคำถามอีกคำถามหนึ่งนิดหนึ่งนะครับ ขออนุญาตตอบคำถามอีกคำถามหนึ่งนิดหนึ่งโอเคติดโฆษณา เอไหนบอกไม่มีโฆษณาเนาะ <laughs> แป๊บหนึ่งนะครับโอเคโทษทีนะครับกลับมาที่จอเราเหมือนเดิมนะครับ เป็นคำถามช็อตสามตัวเรียงพบกับมาตรฐานนะครับสามตัวเรียงพบกับมาตรฐาน พอดีท่านสมาชิก ก็ไป เอาโจทย์มาเนาะ ไม่ต่อนะครับไม่ต่อ อ่าไม่ต่อก็ขึ้นมานี่นะครับทีนี้ แล้วก็เตรียมจะยิง ก็ขึ้นมานี่ทีนี้ถามคำถามในห้องแชทก็คือว่า กรณีที่เขาเดินสามสิบ ยี่สิบห้าแล้วเราล่มจะแพ้ไหม หรือจะเสมอไหมนะครับ ให้ล่มแบบนี้นะครับอย่าอย่าเดินสามมาแปดนะ จังหวะที่ล่มแล้วอย่าอย่าเดินสามมาแปดให้เดินสิบมาสิบสี่นะครับ แล้วก็กินไปถึงหมายเลขยี่สิบหกตรงนี้นะครับหมายเลขยี่สิบหก หลังจากนี้ก็จะมีหลายแยกมากเลยสมมติว่าเขาต่อก่อนเอายี่สิบสี่มาสิบเก้าต่อขึ้นมา แล้วก็ยี่สิบหกไปสามสิบ เขาก็ต้องหนีหมากแดงบางหนึ่งยี่สิบห้ายี่สิบเอ็ดอ่าเขากินมาทางสิบหกซะนะครับ กินมาทางนี้ปุ๊บ เอ่อ พอกินมาถึง ตรงนี้ปุ๊บเราก็ เขาก็ที่แทบแทบจะแพ้เลยนะนี่สมมติเนาะเอาเขาต่อ สิบห้ามายี่สิบสี่ อันนี้เขามานี่ปุ๊บเราเขาเข้ากินนี่เขาแพ้เลยนะครับแต่ถ้าเขากิน เขากินมาทางยี่สิบล่ะ เขากินมาทางยี่สิบแล้วก็ยี่สิบหกไปสามสิบเหมือนเดิมนะครับยี่สิบหกไปสามสิบเหมือนเดิมยี่สิบห้ามายี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้ายี่สิบเอ็ดสามสิบยี่สิบห้ายี่สิบสองสิบเจ็ดนะครับยี่สิบสองสิบเจ็ดสิบสี่สิบแปดสิบเจ็ด สิบสี่สิบแปดยี่สิบสามนะครับ สิบแปดยี่สิบสามทีนี้ถ้าเขาเดิน ถ้าเขาเดินตัวใดตัวหนึ่งตัวอื่นเราก็เล่นสองซะนี่เรียบร้อยนะครับแต่ถ้าเขาเดินสิบสี่มาสิบ สิบสี่มาสิบแล้วก็มาจับกินฟรีๆอันนี้ก็ชนะแล้วนะครับ เอาย้อนมาตรงร่มนิดหนึ่งนะครับย้อนมาตรงร่ม เดินไกลไปนิดนะครับ ร่มก่อนนะครับ ร่มก่อนปึ๊บ อ่า เมื่อกี้พอไปถึงยี่สิบหกแล้วทีนี้เมื่อกี้ต่อแล้วเนาะทีนี้ยี่สิบสี่มายี่สิบ ก็ยี่สิบหกมาสามสิบเข้าไปยี่สิบห้ายี่สิบเอ็ด สิบสี่สิบแปดยี่สิบสองสิบเจ็ด สิบแปดยี่สิบสองสิบเจ็ดสิบสี่นะครับยี่สิบสองยี่สิบห้า ยี่สิบสองยี่สิบห้าสิบสี่มาสิบยี่สิบห้ายี่สิบเก้านะครับยี่สิบห้ายี่สิบเก้ายี่สิบเอ็ดมาสิบเจ็ดจะมาเข้าฮอตสมทบกัน สิบห้ามาสิบเก้านะครับ สิบห้ามาสิบเก้าปุ๊บ อ่า ถ้ามานี่ก็โดนโดนสองนี่เนาะโดนโดนสามเนาะถ้ามานี่โดนสามทีนี้ ถ้ายี่สิบมาสิบหกล่ะ ยี่สิบมาสิบหกก็สิบเก้ามายี่สิบสามก็จะโดนสองอันนี้ก็แพ้อยู่ดีนะครับ แพ้เหมือนเดิมนะครับแพ้แพ้หมดนะครับก็คือสรุปแพ้หมดแต่ว่าผมจะอธิบายเฉยว่า แพ้ยังไงนะครับ กินสองไปก็ตกเป็นเลขยี่สิบหกอีก ทีนี้เดินอะไรได้อีกยี่สิบเจ็ดยี่สิบสามสมมติว่าเดินยี่สิบเจ็ดยี่สิบสามแล้วก็ยี่สิบหกมาสามสิบบังคับกินสอง ยี่สิบห้ายี่สิบเอ็ดเราก็กินหนึ่ง สมมติว่าเขาเส้นนี้ปุ๊บแล้วก็ต่อนี้ปุ๊บก็ไม่มีประโยชน์นะครับ เราก็ดักไว้ก่อน มานี่หรือลงมานี่ ลงมานี่ก็ได้ก็ไปกินฟรีเฉยๆเลย ให้เข้าฮอตกินฟรีๆก็อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยไปทีนี้อีกสักช็อตหนึ่ง ลมปุ๊บเนาะสิบ สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดทีนี้ ยี่สิบหก สามสิบ ยี่สิบสอง สิบเจ็ดนะครับยี่สิบสอง สิบเจ็ด สิบสี่ สิบแปด สิบเจ็ด สิบสี่ สามสิบ ยี่สิบสามเข้ากินหนึ่ง สิบสี่มาสิบก็ปล่อยกินนะครับ สิบสิบปล่อยกินปล่อยกินไปยี่สิบเอ็ดมาสิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบสองนะครับตัวนี้ข้ามมาไม่ได้แล้วก็จะสิบเจ็ดมาสิบสาม สิบเจ็ด สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้ามาไหนได้บ้างยี่สิบสี่มาสิบเก้าแค่นี้เองแล้วก็มาไล่กินซะจบ แพ้หมดนะครับโอเคล่มได้เลยนะครับขอบอกว่าล่มได้เลยแพ้หมดนะครับ โอเคครับ